สวัสดีค่ะ ชาวไร่เกษตรกรมันสำปะหลังเนาะค่ะ ทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาคือเก่าค่ะ ออนซอนอีสานพี่พี่เพ็ญเนาะค่ะ มาคือเก่ามาแจ้งราคามันสำปะหลัง แนวโน้มมันสำปะหลัง ภาวะมันสำปะหลังในปัจจุบัน ปัญหาผลผลิตลดลงจากภัยแล้งและโรคใบด่างเด้อพี่น้อง แต่ก็ต้องยังคงมีการแข่งขันด้านราคาระหว่างมันเส้นและแป้งมัน อุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังมีการส่งออกเพิ่มขึ้นในบางตลาดเมื่อทดแทนการส่งออกมันเส้นเนาะค่ะ ส่วนสถานการณ์ปัจจุบันนี้คาดว่าการผลผลิตโดยรวมจะหดตัวลงในพุทธศักราช หกสิบแปด เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้งจากปรากฏการณ์เอลนีโญและการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง บางปีผลผลิตต่อไร่ต่ำกว่าปกติมากเลยจ้ะ คาดว่าราคาของแป้งมันสำปะหลังลดลงในภาพรวมเนื่องจากราคาแป้งธัญพืชอื่นๆที่ปรับลดลงเช่นกันค่ะ ราคาของมันเส้นลดลงจากการแข่งขันด้านราคากับสินค้าทดแทน การส่งออกยังคงขยายในตัวบางตลาดเช่นอินโดนีเซีย สหรัฐ และไต้หวัน การส่งออกในตลาดหลักคือจีน ยังคงมีแนวโน้มเติบโตไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ ก็ต้องเบิ่งว่าในมื้อภาคหน้ามันสิเป็นจั่งใด การส่งออกมันเส้นของไทยลดลงอย่างมาก เนื่องจากจีนหันไปใช้ข้าวโพดใช้ข้าวโพดในประเทศซึ่งมีเนื่องจากจีนหันไปใช้ข้าวโพดภายในประเทศซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่า การส่งออกไปยังอินโดจีนขยายตัวมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หดตัวลง
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าอุปทานมันสำปะหลังจะกลับมาขยายตัวเนื่องจากผลกระทบจากเอลนีโญเริ่มคลายตัวลง คาดว่าความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องจะขยายตามตัวเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าเนาะค่ะ
มีการผลักดันให้ใช้พันธุ์ใหม่ที่ทนทานต่อโรคใบด่างเพื่อลดผลกระทบจากโรคใบด่างเนาะค่ะ
ภาวะมันสำปะหลังปัจจุบันมีความท้าทายจากโรคระบาดและสถานการณ์และสภาพอากาศ แต่ยังคงมีโอกาสในการเติบโตโดยเฉพาะตลาดส่งออกที่ยังคงมีความต้องการสูง รวมถึงการพัฒนาพันธุ์ใหม่ใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิต แนวโน้มราคามันสำปะหลังปี หกแปด คาดว่าจะปรับตัว ลดลงเนื่องจากผลผลิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยขึ้น ประกอบกับต้นทุนการผลิตที่ยังสูงและการแข่งขันในตลาดอีกนำค่ะ ส่วนราคามันสำปะหลังอยู่ในพื้นที่กำลังปรับตัวขึ้นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ซื้อราคามันบ่คือกัน ราคามันรับซื้อหัวมันสด ณ โรงแป้งจังหวัดนครราชสีมา เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะ อำเภอเมืองเพิ่นจะรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าเนาะค่ะ อำเภอปักธงชัยจะรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วก็อำเภอสีคิ้ว มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทหกสิบห้าเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ อำเภอหนองบุญมาก มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบห้า มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าเนาะค่ะ อำเภอคอนบุรีเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ อำเภอเสิงสาง มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์เนาะค่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สามบาทห้าสตางค์เนาะค่ะ อำเภอบัวใหญ่สองบาทเก้าสิบเนาะค่ะ อำเภอชุมพวง มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบ มามื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เนาะค่ะ มาที่อำเภอขามทะเลสอสองบาทเก้าสิบเด้อค่ะมื้อนี้ มาที่ด่านขุนทด มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทแปดสิบห้า มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเก้าสิบห้าตังค์เนาะค่ะ มาที่อำเภอพิมายเนาะค่ะ พิมายนี่เพิ่นจะรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะค่ะ อำเภอเสิงสางมื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบห้าเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สามบาทห้าสตางค์เนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งเปอร์เซ็นต์แป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แต่ละอำเภอนี่จะรับซื้อบ่คือกันเนาะค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพิ่นจะรับซื้ออยู่สองบาทสามสิบห้าเด้อค่ะ เชื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาที่อำเภอปักธงชัย เชื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะรับซื้ออยู่สองบาทสามสิบห้าสตางค์เนาะค่ะ มาที่อำเภอชุมพวงสองบาทสามสิบห้าเนาะค่ะ มาที่อำเภอบัวใหญ่สองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ มาที่ขามทะเลสอสองบาทห้าสิบสตางค์เนาะค่ะ มาที่อำเภอพิมายสองบาทสามสิบ มาที่อำเภอด่านขุนทดสองบาทสี่สิบห้าเนาะค่ะ เชื้อแป้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะนี่ แล้วก็มาที่อำเภอเสิงสางสองบาทหกสิบห้าเนาะค่ะ อำเภอคอนบุรีสองบาทสี่สิบสตางค์เนาะค่ะ หนองบุญมากสองบาทสี่สิบห้าสตางค์เนาะค่ะ อำเภอสีคิ้วสองบาทห้าสิบสตางค์เนาะค่ะ
แล้วก็อำเภอปักธงชัย สองบาทสามสิบห้าค่ะ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เพิ่นรับซื้อแต่ละอำเภอนี่เพิ่นจะซื้อบ่คือกันเนาะค่ะ ขึ้นอยู่ที่เปอร์เซ็นต์แป้งคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันจะบ่คือกัน มาเบิ่งราคากากแห้งเนาะค่ะ นครราชสีมาอำเภอเมืองเพิ่นจะรับซื้ออยู่สามบาทยี่สิบสตางค์เนาะค่ะ ราคามันเส้น ณ โกดังผู้ส่งออก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพิ่นจะรับซื้ออยู่หกบาทสิบสตางค์เนาะค่ะ ทางพื้นที่พี่น้องอากาศเย็นบ้างบ่ อยู่ทางอุบลน่ะหนาวหนาวพี่น้อง อากาศเย็นแรงคุมื้อนี้ ราคามันสำปะหลังอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนเนาะค่ะ ตอนนี้กะเพิ่นกะรับซื้อเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เด้อค่ะพี่น้อง ไผมีมันก็ฟ้าวก่นขายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิได้เปิดศึกกันเด้อ ฟ้าวเฮ็ดออกมันนั่นน่ะ เดี๋ยวสงครามไทยกับกัมพูชาจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เทิงเฮ็ดมัน เทิงจิตใจก็ผวาไปพร้อมพี่น้องเอ้ย จักสิอยู่แนวใด ถ้าเกิดสงครามมาจริงๆก็ได้ ส่วนทางภาคใต้ก็น้ำท่วม ส่วนทางภาคอีสานก็ชายแดนก็บ่สงบเนาะจ้ะ ก็ยังอยู่ผวาดผวาอยู่ ดีนะที่บ่ได้ยินเสียงฟ้าร้องอีก ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องนี่ คิดแต่ว่าเป็นเสียงปืนก็แล้วกันนะ จิตใจเพิ่นยังผวาดผวากลัวกันอยู่เนาะค่ะ เสียงปืน เอาก็ขอให้ภาคใต้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ยามวิกฤตน้ำท่วมก็ขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ ชาวไทยเราร่วมใจถึงกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะ มื้อใหม่จั่งสิมาใหม่ มา มาแจ้งราคามันสำปะหลังให้สู่กันฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ